สวัสดีจ้า สวัสดีช่องสาวนางพาเลาะนะจ๊ะ สวัสดีทุกคน เนี่ย มายืนรอ กับน้องหมา เดี๋ยวรอป๊าป๊านะลูก เดี๋ยวป๊าป๊ามา อากาศเย็นๆ อากาศบ่เย็นปานใดจ้ะ ลมวีวี ผวนหางเพิ่น มาหรือยังป๊าป๊ามาหรือยัง ยืนถ่าพอเพิ่น พอเพิ่นไปเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ บรรยากาศถนน อันนี้เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะจ๊ะ อันนี้ อันนี้ต้นมะขาม มาหรือยังป๊าป๊ามาหรือยัง เบิ่งเพิ่นยืนถ่าพอเพิ่น สั่นหางดิ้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 ง อันนั้นไม่ใช่ป๊าป๊านะลูก รอรอโกโก้ ไม่ไปนะ มานี่มา สัญชาตญาณของเด็กเนาะเนาะ เพิ่น เพิ่นสิท่า คิดฮอดหลาย ถ้าเบิ่งความดีใจเพิ่นเด้อพี่น้อง ว่าเพิ่นสิดีใจส่ำใด ตอนพ่อเพิ่นมา ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ มาหรือยังป๊าป๊ามาหรือยัง สั่นหางรอดิ้ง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 เลย ไม่ไปนะ ไม่ไปนะ มานี่ โกโก้ ลมเย็นวีวี พี่น้องเอ้ย เอ้ย คิดถึงคนบนฟ้าจังเลย มืดตื้อตื้อ เมืองภูโน่นป๊าป๊ามาเร็ว เร็ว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  เร็ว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  โกโก้ไปดูสิ เห็น ใครมาใครมา เพื่อนพ่อเพื่อนมาแล้ว อ่ะเร็ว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  โอ้ยป๊าป๊ามาแล้วเร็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 ววัน โอ้ดีใจจังเลย
Hello, Poepie.
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง